การเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะคะ ปัจจุบันเป็นที่นิยมอย่างมากเลยทุกคน ทุกคนให้ความสนใจเยอะค่ะ เนื่องจากขั้นตอนการทำนะคะ ปลอดภัย ใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook นะคะ ในการเพิ่ม และที่สำคัญนะคะ รอยอดไม่นานได้ยอดจริงแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม Facebook ค่ะ ซึ่งถ้าคนไหนนะคะ อยากรู้ว่าการเพิ่มผู้ติดตามเนี่ยทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ แล้ว แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเนาะ พิมพ์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทยนะคะ ในวงเล็บมี at sign ด้วยค่ะเพื่อนๆ ใครพิมพ์ไม่เป็นนะคะ ก็พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ จากนั้นก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ การเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะคะ จะมีให้เราเลือกสองแบบ แบบแรกนะคะ จะเป็นคนไทย แบบที่สองก็เป็นคนต่างชาติค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกเป็นบริการของคนต่างชาติค่ะเพื่อนๆ แอดมินจะส่งราคาให้เรานะคะ อันนี้เป็นโปรผู้ติดตามเฟซส่วนตัว ราคาของคนต่างชาติค่ะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ติดตามเพียง แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ไปจนถึง ห้าหมื่น คนกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกที่ หนึ่งร้อย คนก่อนเนาะ เมื่อเราเลือกโปรโมชั่นได้แล้วนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพแบบนี้มาให้เรานะ ซึ่งเป็นรูปภาพไว้สำหรับสแกนจ่ายนั่นเอง เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ค่ะเพื่อนๆ โอนเงินแล้วนะคะ อย่าลืมแจ้งสลิปนะ ขั้นตอนต่อไปจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ Facebook ให้แอดมินเนาะ เริ่มจากเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมานะคะ ไปที่หน้าแรกของเราเลยค่ะ จากนั้นนะคะ มองจุดสามจุดด้านขวามือ สังเกตด้านล่างนะคะ ให้มองคำว่า copy link ค่ะเพื่อนๆ กดไปเลยค่ะ เท่านี้นะคะ ก็คัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นำมาส่งให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินก็จะสรุปยอดเก่าให้เราดูนะคะ ยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง follow นะคะ แอดมินสรุปยอดเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ เราก็ไปรอยอดขึ้นได้เลย ยอดเริ่มนะคะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คนกดติดตาม ช่วงเวลานี้นะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอเรื่อยๆเลยเนาะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมากดติดตามเราแล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้ค่ะ ว่าใครบ้างที่มาติดตามเราเนาะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่ายอด Follow นะคะ ขยับขึ้นแล้วเนาะ เป็นที่ สามพันหกร้อยหนึ่ง คน ซึ่งตอนนี้ก็ครบแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อต้นคลิปอุ้มซื้อไปที่ หนึ่งร้อย นะคะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตา รอไม่นานยอดขึ้นทันทีเลยค่ะ พอยอดฟอลขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะมาส่งงานแบบนี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเตือนกับเราด้วยนะ ว่างานน่ะขึ้นครบแล้ว บริการนี้เป็นบริการที่ใส่ใจลูกค้ามากๆเลยค่ะ ขอชื่นชมนะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการสอนเพิ่มผู้ติดตาม Facebook จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจากที่อุ้มจับเวลาเนี่ยหนึ่งนาทีนะคะ ยอดผู้ติดตาม Facebook ทยอยขึ้นจริงไม่จกตาเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริงแน่นอนไม่ขายฝัน ซึ่งถ้าคนไหนนะคะสนใจก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยนะคะ ที่ไลน์สายปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ รายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะทุกคน ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย